แต่จังหวะที่พอปุ้ยเดินเข้าไปในห้องแล้วเนี่ย นายอ่ะเขาก็บอกว่า เอาคราวที่แล้วให้ offer แล้ว you ไม่ไปอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเล่าความจริงให้เขาฟัง จริงๆ ตอนแรกอะที่ปุ้ยไปสัมภาษณ์งานที่บริษัทที่เป็นเอเจนซี่อะค่ะ คือเขาเป็นบริษัทที่เป็นบริษัทจัดหางานอยู่แล้ว แต่ว่าตอนที่ปุ้ยสมัครเข้าไปครั้งแรกเนี่ย ปุ้ยสมัครไปในตำแหน่ง personal assistant ของผู้บริหารสูงสุดของที่นั่นนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยพอตอนที่เราคุยคุยไปเนี่ยเขาก็บอกว่าด้วยความสามารถที่เรามีตอนนั้นเนี่ยก็คือเรามีความสามารถในการพูดภาษาอังกฤษได้เนาะเขาก็เลยบอกว่าสนใจอยากไปทำงานที่ต่างประเทศไหม ทีนี้ก็เลยเออไหนๆก็ไหนๆอยากลอง ก็เลยไปสัมภาษณ์ดู ด้วยกระบวนการที่มันรวดเร็วมากแล้วเราก็ได้รับ job offer ในทันทีเลย ว่าเออให้เดินทางเลยอะไรเงี้ย ทีนี้พอได้ job offer มามันก็เลยเหมือนแบบ เออมันรวดเร็วไปหมดอ่ะมันดูฉุกละหุกอะไรเงี้ย แล้วก็ณยุคนั้นอ่ะ ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับดูไบหรือเกี่ยวกับความเป็นอยู่การกินหรืออะไรเงี้ย มันน้อยมากจริง ๆ อ่ะ มันก็ทำให้เราเหมือนตัดสินใจว่าแบบ เออไม่ไปดีกว่า แต่ว่าหลังจากนั้นน่ะ มันยังมีความติดใจอยู่อ่ะ ติดอยู่ในหัวใจว่า เออ ถ้าเรามีโอกาสสักครั้งอ่ะ ได้ไปทำงานที่เป็นงานออฟฟิศด้วยอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นดูไบด้วยนะอะไรเงี้ย แล้วหลังจากนั้นน่ะ เริ่มมีข่าว เริ่มมีเป็นการประชาสัมพันธ์ของประเทศเขาอ่ะ ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปมากขึ้น เราก็เริ่มเห็นแล้ว อ๋อ มันก็จะมีแบบตึกราง การสร้างตึก การสร้างโรงแรมอะไรต่างๆเงี้ย ที่แบบค่อนข้างสวยอะไรเงี้ย เราก็เริ่มรู้สึกว่า เออ คิดในใจตัวเองว่าถ้าเราไปแล้วจะเป็นยังไง มันเป็นแบบความไม่จบกับกับความเข้าใจความคิดของตัวเองอะไรเงี้ย สุดท้ายก็เลยตัดสินใจว่าแบบ เออ ลองดูแล้วกันเนาะอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้เป็นโอกาสที่ง่ายเนาะกับการที่แบบเราจะมีโอกาสได้ไปทำงานในโปรเจกต์ใหญ่อย่างเงี้ย ก็เลยลองติดต่อบริษัทมารินโดเนาะ พี่เขาก็บอกว่า เออ มันเป็นเหมือนแบบโชคชะตาหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าพอดีนายที่ดูไบอะค่ะ เขามีความต้องการพนักงานเพิ่มอีกสองคนที่จะไปช่วยทำงานออฟฟิศที่นั่น ก็เป็นจังหวะดีที่เราแบบที่เขาบอกว่าเนี่ยเขากำลังจะบินมานะอะไรเงี้ยให้เราเตรียมตัว ซึ่งวันที่ปุ้ยไปนั่งรอสัมภาษณ์อะคนก็มาเยอะมากเหมือนกัน คือมีคนมาจากหลายสาขามาก บางคนก็มาจากร้านอาหาร บางคนทำโรงแรมภาษาอังกฤษแบบโอ้โหเปียะแน่นอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็มีความหลากหลายอะค่ะในการในอาชีพแต่ละอาชีพอะไรอย่างเงี้ย แต่จังหวะที่พอปุ้ยเดินเข้าไปในห้องแล้วเนี่ย นายอะถามคำถามแรกว่า อ้าว มาทำไม <laughs> เขาก็บอกว่า เออ ก็เราอยากไปทำงานที่นู่นนะอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า เอาคราวที่แล้วให้ offer แล้ว you ไม่ไปอะไรเงี้ย เราก็เลยเล่าความจริงให้เขาฟังว่า เออ มันเป็นเพราะเราอะมีความกังวลแล้วก็นู่นนี่นั่นที่บ้านก็เป็นห่วงอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนเนี้ยเราก็พร้อมแล้ว แล้วนายก็เลยบอกว่า เอาเหรอ พร้อมแน่นะ ถ้าพร้อมก็เอาพาสปอร์ตมาเลย แล้วก็ไม่มีการสัมภาษณ์อะไรอีก เพราะว่ามันสัมภาษณ์ไปแล้วรอบนั้นใช่ไหมคะ ถัดมาไม่กี่วันอะปุ้ยก็ได้ job offer เลย พอได้ job offer ปุ๊บเราก็ทำตาม process เลยค่ะ ที่ที่แบบที่กำหนดอะว่าเราจะเดินทางไปต่างประเทศอะเราก็ต้องมีไปตรวจสุขภาพใช่ไหมแล้วก็มีไปฉีดวัคซีนเนาะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ไปรายงานตัวที่กรมแรงงาน
ค่ะ
อืมแล้วก็เตรียมตัวเดินทาง
ปุ้ยก็ปุ้ยเองนี่ก็ได้ benefit จากการไปทำงานที่ที่ดูไบมาเยอะแล้วกลับมาที่ไทยก็ได้ utilize ตรงนั้น
ค่ะ
ซึ่งซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะทำให้พี่เข้าใจว่าหนึ่งจริงๆแล้วเฮ้ยคนเรามันมี second thought ได้เนาะบอกว่า
อืม
ไอตอนที่ได้ job offer มาแล้วยังไม่มีความรู้แล้วอีกอย่างสิบปีที่แล้วมันไม่ได้หาข้อมูลง่ายๆเนาะของดูไบแต่สุดท้ายแล้วอะเฮ้ยถ้าเรามีคุณสมบัติที่ฟิตยังไงอะเราก็ได้